สวัสดีค่ะทุกท่าน โอ้โห ดูนะคะ วันนี้เข้าป่ามา หาของป่ากินอีกแล้วมาเช็คค่ะมาเช็ค มาเช็คว่ามีผักกระเฉดเขาเรียกอะไรนะคะ ผักกระเฉดผักกระถิน ผักกระถินป่า มาส่องค่ะ ส่องป่าหาของกิน <laughs> หาผักกระถิน หาผักเอ่อผักตั๊กแตนทุกคน มาเช็คดูว่าเขาออกหรือยังเนาะ โอ้แถวนี้ แถวนี้ไม่มีเลยทุกคน อันนี้อะไร อันนี้ใช่ไหมไม่บอแมนบอแมนเด้อ อันนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไปเช็คดูก่อนค่ะ โอ้โห เสียงรถ เสียงรถแรงมาก ต้องขอโทษนะจ๊ะ โอ้โห นี่ไง เจ้าบอกว่าจะมาเก็บเนี่ยได้ขนาดพอดีเลยทุกคน ยังไม่ได้มาเก็บนะคะ วันนี้ผิดเป้าหมาย เดี๋ยวไปเช็คดูก่อน โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เป้าหมายคือผักกระผักกระถินนะคะ ทุกคน ผักกระถินสวีเดนนะคะ แล้วก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนเหวี่ยงมาดูทางนี้ทุกคน ไปดูเนาะ ไม่รู้จะมีให้หรือเปล่า ผักกระถินแล้วก็ เอออีหยังนั่นบ่แม่นผักกระถินติ <laughs> เดี๋ยวไปหาดูก่อน โอ้ยนี่บ่แม่นมันขึ้นแล้วติ นี่เด้ นี่เด้ นี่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  อันนี้ก็ไม่ใช่ผัก อันนี้ผักกาดสนิมบ่บ่แม่นบ่ผักกาดสนิมแม่นบ่เดี๋ยวมาดูใหม่ นี่ไงทุกคน นี่ ผักกระถินฝรั่งทุกคนนี่กินได้เด้อนี่ เดี๋ยวเด้อเช็คก่อนกินได้อีหลีบ่นี่ <laughs> กินได้จริงเปล่า เนี่ยกำลังยอดอ่อนๆเลยทุกคน แต่มันต้องแหวก แต่มันเพิ่งออกนิดเดียวเนาะ เก็บไปบอสักจักหน่อยจักสักกำหนึ่งบอดูนะ เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกที่สะกิดออกหาแมลงเจ๊จะกินเลยไง เนี่ยกระถินฝรั่งทุกคน อืมอืมอืมกำลังอ่อนๆเลยทุกคน เก็บไปสักหน่อยค่ะ ผสมผสาน เพิ่งออกนิดเดียวทุกคน ดู นี่เด้อทุกคนเด้อ เด้อเด้อค่ะ อ่ะขออนุญาตเก็บนะจ๊ะนิดเดียวก็ เก็บไปสก่อน มีไม่กี่ยอดเลยค่ะตรงนี้ อ่ะเอาใส่ไปก่อนอยากกินน้ำพริกกะปิทุกคน อยากกินน้ำพริก ใจมาเก็บอ่าไปกินคนเดียวนะคะทุกคน นี่มันเป็นผักกาดสนิมหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวนะ ไปหาต่อไปไปไป ไปหาไปหากันต่อด้วยค่ะ พูดแม่ หาตั๊กแตน ผักตั๊กแตน โอ้ยรองเท้าหลุด ผักตั๊กแตนป่าทุกคน บ้านเจ้อยู่ใกล้ถนนนะคะทุกคนดู อุ้ยดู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 ยอดงามๆทุกคนดู ยอดเล็กนิดเดียว ป๊อดยอดกำลังกินเลยแม่ นี่ ยอดตั๊กแตนป่าทุกคน ผักตั๊กแตนป่าเด้อทุกคนเด้อกินได้เด้อค่ะ เดี๋ยวดูดีๆกำลังหักไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยงาม นี่ค่ะ จะกินเลยนะเนี่ยที่นั่งเด็ดๆอยู่โอ้อยู่ริมทางแม่โอ้ยเนาะ เสียงรถดังวุ่นๆอยู่ ชิมสะก่อน เสียงรถไหม ยอดกำลังอ่อนๆเลยทุกคน เก็บสะก่อนนะ อืม อืมเก็บยอดเท่านี้แหละ เก็บเลยเนี่ย เก็บแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่นะทุกคนดอกเขาจะเป็นสีเหลืองๆหรอก อันนี้นะ ผักตั๊กแตนป่านี่เอาอ่อนๆแบบนี้แหละไปกินแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> เนี่ย ปกติ ปกติเจ๊ไม่ค่อยทันนะเวลาเขาออกเล็กๆอย่างเงี้ยเจ๊จะมาทันตอนที่เขาโตมากแล้วเนาะป๊าดปุ่น ปุ่นบักหลายนึงนั่น ว้า นี่นี่ดีเลยขอบขอบพระคุณนะจ๊ะ ขอบขอบคุณเวลานะคะที่มีเวลามาเก็บเนาะ <laughs> ขอบคุณเวลาหลายๆไหมพี่น้อง เออขอบคุณเวลาเด้อ ที่มีเวลา <laughs> ที่มีเวลาว่าง โอ้ยเนาะ เลิกงานมาแล้วข้องใจไงเจ๊ก็เลยแวะเข้ามาดูเนาะ ว่ามันมีหรือเปล่าเออมีอีหลีไหมเพิ่นออกแล้วไหมเพิ่งออกเลยนี่ เพิ่งออกงามๆอยู่ อ่อนระทวยเลยนะจ๊ะทุกคน นี่เบิ่งแน่น่ะ ดอกน้อยๆอยู่ <laughs> อุ้ยเนาะ สะอ้อนหลาย แต่ถ้าเก็บไว้ให้มันใหญ่กว่านี้ มันจะกินมันกว่านี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บกลุ่มนู้นกัน มาค่ะ เก็บกันค่ะ โอ้ยเนาะ เตี้ยๆนึง ตรงนี้ไม่มีใครเก็บหรอกค่ะ มีแต่เจ้เลยเก็บ เก็บทุกปีทุกคน แต่ปีนี้เจ้มีเวลาว่างหลังเลิกงานก็เลย มาเก็บทันเนาะ ไม่งั้นก็ไม่ทันเด้อนี่ ไม่งั้นเขาจะโตมากกว่านี้ แต่เจ๊ก็จะเก็บเอ่อไปบางส่วนแล้วเนาะ แล้วก็เก็บไว้ให้มันโตกว่านี้เนาะ ป๊าดแม่อ่อนๆเลย เก็บตอนอ่อนๆอย่างนี้แหละอร่อยทุกคน อร่อยมาก อร่อยเลยตั๊กแตนป่านะจ๊ะทุกคน ยอดตั๊กแตนป่า ตั๊กแตนยงโย่เลยนะจ๊ะ ใครยังไม่เคยกินนะคะ ชิมดูเด้อทุกคน ชิมเลยจ้ะ นี่ไม่ได้แบบรถอยู่ไกลมาก <laughs> แต่ว่าเสียงดังวุ่นๆอยู่ <laughs> อุ้ยรถวิ่งไปวิ่งมาเนาะเอ้ยข่อยก็นั่งเก็บเด้อ เอออย่าว่ากันเถอะ <laughs> โอ้ยเด็ดอันนี้อืส เก็บไปสักกำหนึ่งพุ่นนะ พอหาอยาก เดี๋ยวจะไปหาผักกระถินด้วยทุกคน ผักกระถินก็มีนะ ผักกระถินฝรั่ง เด็ดเอาแต่ยอดมัน ยิ่งเด็ดแล้วมันจะแตกทุกคนเนี่ย มันจะแตก แตกก้านเนาะ มันจะได้แบบแตกแขนงออกไปเยอะๆ นี่ โอ้ยเนาะ เพี่ยอุ้ยงามๆแม่ อุ้ยโอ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 ้ย งามขนาด โอ้ นี่ค่ะยอดกระถินทุกคน นี่ยอดกำลังงามเลยนะจ๊ะนี่ ยอดกำลังงาม ฝรั่งเจ้ก็ล้างบ้านอยู่ทุกคน ไม่ได้ล้างนานแล้วเนาะ มันเป็นบ้านใหม่เนาะ ต้องล้างแล้วก็ทาสีใหม่เนาะ เพื่อรักษา ไม้ ที่เราทำอ่ะเนาะ ให้มันอยู่ได้นานๆนะจ๊ะ เก็บผักกระถินริมรั้วทุกคนจ๋า รถก็แล่นวุ่นๆอยู่ เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง วันนี้เก็บพอหายอยาก เก็บพอหายอยากก่อนจ้า รถอีหยังจังมาหลายป้านั่น <laughs> บ้านอยู่ริมทางอุ้ยรถหลายขนาดเลยไหม เอาไปไปบ่ได้หลายดอกค่ะมื้อนี้เก็บพ่อแบบ พ่อไปกินเท่านั้น พอหายากนะคะทุกคนดู เนี่ยมีอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าไม่เก็บไปเนาะ เก็บพอกินกินคนเดียวเนาะ อยู่ใกล้บ้านนึงเก็บอีกจะไปอีกจักหน่อย <laughs> ตั๊กแตนป่าทุกคน เฮ้ยผักตั๊กแตนป่ามันออกแล้วเด้อพี่น้องขาผู้ใด ผู้ใดไปท่านได้เห็นน่ะ ไปหาเบิ่งเด้อสวีเดน ออกแล้วล่ะค่ะ ผักกาดสนิมเจ๊บ่บ่ บ่เคยกินจักเทื่อ ผักกาดสนิมแหม เจ๊ว่ามันเป็นน้ำน้ำแหม เจ๊ก็เลยบ่กิน นี่นี่นี่ จริงๆแล้วเราก็เก็บ เก็บ ผักชีล้อมไปก็ได้เนาะเอาไปเฮ็ดแกงไหม เฮ็ดเอ่อ ต้มเฮ็ดซุปปะนะ มันได้อยู่ นี่นะบ่แม่น นี่นี่นี่ ผักกาดสนิมแม่เนี่ย แต่ว่าเจ๊บ่กินมันจากเทื่อเจ๊ว่ามันหนามมันเป็นหนามเด้อ พี่น้องค่ะป๊าดแม่ ป๊าด กลุ่มตำแย่ไหมเบิ่ง ป๊าดตำแย่คืองามแท้พี่น้อง ป๊าดเบิ่ง ทำไมตำแยมันสวยอย่างนี้ โอ้ยน่ามาน่ามาเก็บแล้วเอาไปแบบ เอาไปลวกแล้วก็แช่แข็งไว้อะทุกคน แล้วเราก็เอามาทำ ต้มซุปเวลาเรา แบบเวลามันไม่มีหน้ามันอะเราเอามาทำซุปอร่อยทุกคนเดี๋ยวเจ๊อะมาเก็บแล้วเอาไปลวกแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ดีกว่า เบิ่งแน่เนี่ย ผักชีล้อมไหมบักหลายนึง เบิ่งแน่อันนี้ ผักกูดชนิดนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องคะนี่ เป็นคนๆนี่กินบ่ได้เด้อค่ะ อันที่ที่กินได้มันบ่มีไหมอยู่นี่ไหม ไก่เฮือนเจบ่มีไหม ต้องไปไกลๆพูนแต่ว่าบ่เจบ่ไปหรอกค่ะ ผู้ใดอยากเก็บมาให้กินเก็บมาให้กินนะเด้อ <laughs> เก็บมาให้เจกินแน่ป๊าดพี่น้องคะเบิ่งแน่นั่น ป๊าดอยู่นี่มันคือห่อนแท้ฮือ ผักยอดตั๊กแตน ยอดตั๊กแตนปลาพี่น้องคะเบิ่งแน่มันออกแล้วพุ่นน่ะ ออกแล้ว หน่อยๆนึง เดี๋ยวไปเก็บอีกจักหน่อยมันแสบเด้พี่น้องค่ะ มันแสบเด้ ขออนุญาตเก็บไอ้ยอดน้อยๆนี่ไปก่อนเด้อ <laughs> เจ๊ว่ามันมันอร่อยอ่ะเออเนี่ยเจ๊ว่ามันอร่อยดีนะ นี่ เจ๊ว่ามันอร่อยดี เฮ้ยพาเก็บไปใส่ ยอดหน่อยๆนึง <laughs> เพิ่งเนี่ยนะมันแซ่บหลายเด้อพี่น้องโอ้ยกำลังอ่อนๆ น้ำลายไหลเด้อพี่น้องค่ะ เฮ้ยผักอยู่เต็มห่างก็บ่กินเด้อบ่บ่เก็บของป่ากินดูนี่ อยู่ใกล้เฮือน เพีย เก็บเลยนะจ๊ะ มันออกแล้วล่ะเด้อพี่น้องขาป๊าด ยอดอวบๆนึงเนี่ย ขยับไปเก็บอีกนะ <laughs> ไปคัดเอาแต่แต่ยอดอวบๆเนาะ อือยอดอวบเกิน เกินห้ามใจไหมเกินห้ามใจเก็บเลยไหม เก็บโลดข่อย น้องสาวเจ๊ยังไม่เคยเก็บนะทุกคนยอดอันเนี้ย มันยังไม่ทันได้เคยเก็บอยู่ อู้ยังไม่ได้มีเวลา ไปเก็บไอ้ ผักบุ้งฝรั่งอีกเลยทุกคน แกงก็แกงกินไปแล้วโอ้ยังไม่ได้ทำคลิปเลยทุกคน แกงกินไปเรียบร้อยแล้วน้องสาวแบ่งเอาไว้ทำผักกินด้วย เอ้ยมันต้มกินกับน้ำพริกเด้อเพิ่นน่ะ เปียเบิ่งแน่นั่น มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆแม่ เอาท่าน ผู้ใดเป็นท่านได้ชิม ชิมเด้อจ้ะ เพิ่นน่ะ โอ้ยรถก็แล่นวุ่นๆอยู่ โอ้ยอย่างงาม นู่น ยอดนั้นอย่างสวยเลยนะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เอาเท่านี้แหละซ้ำนี่แหละ สองกำพ่อ เอาไปพอกินทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่เก็บสดๆกินสดๆเลยนะจ๊ะ คุณนะ <laughs> ฝรั่งบอกว่าให้เจ้มาเก็บผักชีล้อมแล้วก็ เอออะไรนะ แล้วก็สาระแหน่แล้วก็ เอ่อกระเทียมนะจ๊ะใบกระเทียมเพื่อจะเอาไปทำซุปป่านนี้เจ๊ยังไม่เสด็จเลยทุกคน ผักชีล้อมมาเยอะแยะใกล้บ้าน <laughs> แต่ยังไม่มีเวลาไปเก็บทุกคนจริงๆเก็บไปเลยก็ได้นะเนี่ย เก็บไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ดีกว่าไปทุกคนไปไป เดินผ่านต้นแอปเปิลนะคะทุกคนก็เลยแวะมานะ แวะมาชมป้าดดอกงามอยู่จ้ะ อุ้ยมีดอกแอปเปิลเยอะอยู่นะปีนี้น่าจะได้กินเยอะหน่อ ป๊อดแม่ ดูค่ะดอกเขา ดอกแอปเปิลนะคะ ต้นนี้อร่อยมากนะคะทุกคนถ้าแบบเขาติดแล้วเขาสวยอะ่ะ เดี๋ยวสงสัยเราต้องใช้วิธีดูแลแอปเปิลแบบใหม่นะคะ นี่เบิ่งแน่ นี่สวยงามกำลังตุมๆจ้ะ นี่เขากำลังเร่งออกดอกออกผลเนาะ โอ้ย ภาวนาให้เขาแบบติดติดนานๆเนาะติดแบบนี้นานๆเลย นี่ ภาวนาให้ติดนานๆเอาไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหา ไปหากินอ่าน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะทุกคน